ออกมาแล้วพี่น้อง สำใจ สะพอดึงตึงเปียะ นี่ ว้า สำใจเลยเว้ย สะพอดึงไม่ยอมออกเลยไหมตึงเปียะเลย ครับพี่น้อง สวัสดีครับผมก็ออกมาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้องกับพานุคือเก่าครับผมทางช่องท่านหมื่นคนนอนบ้านครับ ออกมาหาใส่ปลาไหลคือเก่าแล้วครับพี่น้อง น้องเก่าน้อยๆเคยมาใส่อยู่ตอนนั้นตอนนั้นน้ำไหล น้ำขึ้นถึงทิวปุ่ม นี่น้ำลดลงหลายเลยครับพี่น้อง ลดลงอย่างมากเลย น้องเก่า ปลาไหลหลายอยู่ โอเคไปพี่น้องเดี๋ยวหาดูหาใส่ ว่าจะคือไหม หาแวกหาใส่กันเรื่อยๆนะครับ เคยมาใส่ที่หนึ่งนะครับพี่น้องจะบอกก่อน นี่ได้รูนึงพี่น้องโอ้รูใหญ่อยู่ โอ้ยังใหญ่พี่น้อง ยังใหญ่เลย นี่ โอเคเดี๋ยว เสียบเหยื่อย้อนเลยพี่น้องอย่าไปกลัวหลายโอเคครับ สักครู่ เสียบย้อน โอเคพี่น้อง สวยงาม เอาละ โอเค พันไว้นี่แหละ โอเค ดูงามอยู่ครับ โอเคไป หาใส่กันตัวพี่น้อง พอได้ใส่อยู่นะ พอมีโอ้ย โอ้ยหอยตามมือ โอ้ย ได้เลือดด้วย ไปหาใส่ไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มา ลองลุ่นดูสักคันดู ที่เป็นยังไง กินไหมนอ เอ้สายคือเรือหลายหลายเลย สายคือเรือหลายหลาย กินไหมนอ ลองดึงดูครับพี่น้องมันเหมือนเหมือนลอยดึงสายไปแล้วครับเดี๋ยวลองดึงดูก่อน คือไหม โอ้กินครับ โอ้กินกิน อืม อืม อืมโอ้ อ่า มีแต้มมีตัวมีแต้มมีตัวแล้ว สวยงามพี่น้อง นาน โอเค ได้แต้มแล้วได้แต้มแล้วสวยสวย ไปพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว มา ลุ้นคันนี้พี่น้องคันนี้ก็เหมือนจะกินอยู่ครับดึงสายไปอยู่ ตัวจะกินแบบไหน ดูก่อน ดูข้างถั่ว นี่เคยใส่ รอบหนึ่งเดี๋ยวตอนนั้น มันกิน แต่วันนี้จักยังไงมากิน แต่จะกินแบบไหน อู้เสียงอยู่ข้างในพี่น้อง อย่าบอกนะว่าบาดหอย โอ้พี่น้องเลยเดี๋ยวสักครู่ครับ ออกมาแล้วพี่น้อง สำใจ สมพอดึงตึงเปียะ นี่ ว้า สำใจเลยเว้ย สมพอดึงไม่ยอมออกเลยไหมตึงเปียะเลย อุ้ย สวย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 พี่น้อง โอเคครับผมมาแล้วมาแล้วไป ลุ้นกันต่อครับผม มา ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หมุดพุ่มลอดพุ่มรอบนั้นเออเออ เออ เออน้ำเกาะเออ ติดเนื้อ เออเออ โอ้ย ก็จะมาบอลใส่พี่น้องเอ้ย ฮะ ลุ้นกันครับ ที่มีกินสักคันไหม เออคันนี้กินอยู่พี่น้องนี่ นี่ สายเรือน้อยนึง ลองดู นั่นดิโอ้ยคายทำ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ไหมพี่น้องเดี๋ยวค่อยใส่ไปไหม นี่ดูคันนี้ก่อนคันนี้ก็กิน กินแบบไหนอีกดอกนี่แบบกันหรอวะไง เอออยู่อยู่หรอวะคันนี้ เอออยู่อยู่พี่น้อง อืม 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 นั่น สวยงามพี่น้อง แก้ว โอเค ไป อันนี้ก็สายเรือหน่อย เราจะกินไหม กินหรือวะพี่น้อง เรากินโอ้กินขึ้นบน โอ้นู่น ไม่มาแบบนี้ละ โอ้ จะได้กล้วยหรือว่าพี่น้องกันนี่ โอเค เดี๋ยวสักครู่ครับ กล้วยมาได้หน่อยหนึ่งพี่น้องนี่ตัวมัน นี่ นี่ สวยงาม โอเค นี่ สวยอยู่ แก้ว อ่ะ ได้รุ่นได้รุ่น ไอ้ปลายตัวนี้พี่น้อง ดึงสู้โคตรยาก อยู่ในเงาใหม่ เฮ้กว่าจิโจกออกได้พี่น้อง สำใหญ่เลยด้วย โอ้ โอเคโอเคพี่น้องถือว่าหมานแล้วไปพี่น้อง ก็จะได้เข้าบ้านแล้วครับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับหมานอยู่ ก็ ถือว่าคักอยู่พี่น้อง ได้อยู่ประมาณ สี่โลไม่ขาดแล้วครับโอเค ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับ เข้าบ้าน ชอบใส่ปลาไหลครับพี่น้อง ใหญ่จริงอ่ะมีแต่ใหญ่เลย ดู มีแต่บิ๊กๆใหญ่เลย โอ้แน่นอนจริงพี่น้องเลย ก็ถือว่า ไม่ขี้เล่หรอกครับวันนี้ คักอยู่ มีแต่ใหญ่ๆ โอเคพี่น้อง ไปเข้าบ้านครับผม